เอาแล้วเนาะก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับผม AimGodz วัน วันนี้ผมก็จะมาสอนคลิปตัดต่อเช่นเคยนะอืมวันนี้ก็จะเป็นคลิปแบบอ่าที่เราแค่เปลี่ยนสีท้องฟ้าให้เป็นแบบอื่นนะเออง่ายๆอันนี้เนาะโอเคเนาะก่อนอื่นเหมือนทุกคนไปถ่ายคลิปมาเนาะแบบในต้นฉบับเลยเนาะโอเคหลังจากถ่ายเสร็จให้เข้า CapCut ไปเลย หลังจากเข้ามาแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไอ้ลิงก์ท้องฟ้านี้ไว้ให้ อ่าให้อันนั้นที่หลังนะเออให้ทุกคนนะมาเพิ่มคลิปท้องฟ้าออกมาแบบนี้เนาะและให้ทุกคนนะกดตรงคำว่าภาพซ้อนนะภาพซ้อนอีกที และให้ทุกคนเอาคลิปต้นฉบับออกมานะนี่ก็คือคลิปนี้เลย โอเคเนาะแบบนี้ หลังจากได้แบบนี้แล้วเนาะ หลังจากได้แบบนี้แล้วเราก็ปรับให้มันเต็ม จอแบบนี้ โอเคหลังจากปรับเต็มจอใช่ไหมแล้วก็ให้ทุกคนมาเอาจังหวะที่ทุกคนจะเอากันเลยนะ เดี๋ยวผมจะเอาตอนที่เราออกจาก หน้าดินไปนะประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคลองแยกแล้วก็ลากไปด้านหน้าสุดดูนะ โอเคแล้วก็ปิดเสียงไปด้วย อืมไม่อันนี้เยอะไปเนาะทุกคนเนาะผมเอาออกเยอะไปเนาะ ย้อนกลับก่อน ผมเอาออกเยอะไปนะ เดี๋ยวจะเอาสักประมาณนี้เนาะนี่นี่ตอนที่ผมเริ่มวางหน้ากล้องได้ประมาณนี้นะ เอา โอเคแยกนี้ไปลบข้างหน้านี่ออกแบบนี้แล้วก็ลากไปด้านหน้าสุดแบบนี้เลย โอเคเนาะโอเคเรามาดู ไม่ค่อยสวยว่ะทุกคนเดี๋ยวผมทำการสโลว์นิดนึงนะ อืม นี่โอเคประมาณนี้เนาะแล้วก็ลบไปเลยอันนี้ไม่เอาแล้ว โอเคเนาะอันนี้ไม่เอาแล้วเนาะลบไป โอเคมันได้แบบนี้นะหลังจากได้แบบนี้ให้ทุกคนกดเข้าตรงภาพนี้หนึ่งทีแล้วเลื่อนข้างล่างมานะมันจะมีคำว่า โคมาคีนะนี่เลยกดเข้าไป และทุกคนนะเลื่อนไปใส่ตรงสีที่เราจะลบออกนะก็คือตรงนี้เลย แล้วก็กดตรงคำว่าความเข้มนะแล้วก็ลากนี่ นี่แล้วมันก็จะเอาสีน้ำไปด้วยนี่ <laughs> ก็ตึง อันนี้ก็จะคือเป็นไอ้พวกเรียกอะไรนะ ไอ้พวกเงาเข้มๆมันนะเออ เดี๋ยวผม เลื่อนเลื่อนลองเลื่อนเลื่อนหาสีก่อนนะทุกคนนะ ดูดิ มันเอามันเอาเขาเรียกอะไรอ่ะมันเอาสีน้ำออกหมดเลยอ่ะ ไปดูดิ <laughs> ทุกคนน้ำก็เปลี่ยนสีอ่ะ <laughs> เอ้ย พูดไงดีเนี่ย ทุกคนผมจะผิดว่ะ ดูดิขนาดยังไม่ทันได้ลบเลยนะดูดิมันเอาสีน้ำไปหมดเลยอะ โอเค หรือว่าเราจะแบบปรับมาร์กก็ได้นะ แบ่งฉาก สมมติว่าปรับมาร์กกับแบ่งฉากไม่ได้นะทุกคนนะ ก็คือต้องทำแบบนั้นเหมือนเดิม เออทำแบบผมทำเมื่อกี้อะ ต้องต้องทำใจนิดนึงนะ ถ้าตัดใน CapCut อะ ถ้าทุกคนไปตัดใน KineMaster มันจะอันนี้ง่ายกว่าเนาะ เราจะสามารถแบบเลือกสีได้ตามใจชอบไง เวลาเราแบบ ตัดทีหลังอะ เข้าใจนะ ทุกคนนะ เออ เข้าใจตรงกันนะ โอ้ my god ผมเลือกแอปผิดหามง chroma key อยู่ไหนอะโอเค แล้วผมจะลองสูตรผมไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ ก็ลองให้ทุกคนลองลบไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวมันก็ได้เองแหละ นี่นี่ อืม เมื่อกี้ได้นะ เมื่อกี้มันได้อยู่ อืม โอ้นี่นี่ประมาณแถวๆนี้นะ นี่ โอเคเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาประมาณนี้เนาะ ถ้าผมเอาแค่ก้อนเมฆมันก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะทุกคนนะ ถ้าจะดูจริงอ่ะ พื้นเราก็ถ้าถ้าคือมันเราก็ลบไปเลยก็ได้นะ เข้าใจไหมทุกคน ตรงพื้นอะ ถ้ามันลำบากอะให้ทุกคนลบไปเลยก็ได้ เออ ไอ้ที่เรากูพูดวนไปวนมาทำไมวะเนี่ย <laughs> แล้วผมพูดวนทำไมวะ โอเคเอาตรงนี้ลองเลือกหาไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ เดี๋ยวมันก็เจอเอง นี่ เดี๋ยวเอาแบบนี้ด้วยแล้วกันเนาะ เออ ไม่เสียย่างมัน ไอ้เหี้ยตัวหายด้วยประเด็น <laughs> จะขีดอ่ะ โอ้ดูคนดูขนาดเอาหนึ่งนะ โอเค เอาหนึ่งนี่แหละ นี่มันจะได้แบบนี้เลยนะ นี่ หลังจากได้แบบนี้ใช่ไหมให้ทุกคนกดเซฟไปเลย หลังจากที่ทุกคนรอการมันเซฟ รอการมันเซฟอะไร <laughs> รอมันเซฟเสร็จนะ เออ ก็คือเราจะไปตัดในต่อ ก็คือในแอป เอ่อ Alight Motion นะ รอบนี้ เออ เราจะใช้เป็นแอป Alight Motion ต่อนะ อือฮึ ค่อนข้างที่แบบจะ perfect อยู่นะ คลิปนี้ เออ มั้ง พูดเองตอบเองนะทุกคนนะ โอเค หลังจากเสร็จแล้วเข้าสู่ Alight Motion เข้าสู่ Alight Motion เลยฮะมง โอเค หลังจากเข้ามาแล้วกดบวกโปรเจกต์ใหม่หนึ่งที สร้างโปรเจกต์ใหม่ไปเลย กดบวก แล้วเอาคลิปเราออกมาเมื่อกี้อ่ะ เอาออกมา นี่มาได้แบบนี้ โอเค ขั้นตอนต่อมาก็คือการมาร์กจังหวะนะ ก็คือการมาร์กจังหวะให้มันนะ เรามามาร์กกันเลย นี่ เราจะ เราจะมาร์กไปแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมขอมาร์กใหม่นะ ผมมาร์กผิด ผมเป็นอะไรไม่รู้ของผมอะ <laughs> โอเคนะ ประมาณนี้นะ แล้วผมจะ mark ถึงประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเค ลบไป โอเค หลังจาก mark เสร็จถึงประมาณนี้เนาะ ให้ทุกคนกดมาตรงสีแดงนี่หนึ่งที แล้วก็กดเอฟเฟกต์นะ กดเพิ่มเอฟเฟกต์อีกที แล้วกดคำว่าสีและแสง ให้ทุกคนเอาคำว่าการเปิดรับแสงแกมมาหนึ่งทีนะ กดไป แล้วก็อย่าลืมออกมาอีกอันนะ ก็คือเราจะเอาเป็นของย้ายและแปลงนะ เราจะเอาเป็นของเอ่อสั่นนะ แบบนี้เลย เราจะเอาของสั่นนะ หลังจากได้สั่นออกมาแล้วให้ทุกคนเพิ่มเอฟเฟกต์อีกทีนะ ก็คือให้ทุกคนมาเอาตรงคำว่าการบิดเบี้ยวทับ warp นะ ให้ทุกคนมาเอาตรงคำว่า type นี่ไอ้รูปนี้เลยออกมา กด type หนึ่งทีแล้วกดตรงคำว่ากระจกเงานะ โอเค แล้วให้ทุกคนมาดูตรงสั่นนะว่ามันเร็วไปไหม ถ้ามันเร็วไปก็ให้ทุกคนอะปรับความถี่ลงให้มันเหลือสักประมาณสามสิบนะ น่าจะโอเคอยู่ สามสิบนะ ลองดู โอเค หลังจากได้แบบนี้ใช่ปะ สามสิบผมว่ามันยังอันนั้นไปว่ะทุกคน เอาสักยี่สิบเนาะ โอเค ให้ทุกคนเพิ่มเอฟเฟกต์อีกที ให้ทุกคนเอาย้ายและแปลงอีกทีนะ เอาคำว่าแกว่งนะรอบนี้ เอาแกว่งออกมา โอเค ให้ทุกคนปรับความถี่ลงเหลือยี่สิบเหมือนกันนะ อันเนี้ยยี่สิบเหมือนกันเลย โอเค ยี่สิบสามก็ได้ แล้วมุมนี้ปรับเป็นลบสามนะ อันแรกนี่ อันแรกนี่ปรับเป็นลบสามนะ ลบสาม โอเค แล้วอันที่สองปรับเป็นบวกสามนะทุกคนนะ บวกสามนะ โอเค มันจะได้แบบนี้เนาะ อยากได้แบบนี้แล้วกดตรงคำว่าการเปิดรับแสงทับแกมมาเนาะแบบนี้ ให้ทุกคนอ่ะกด mark หนึ่งที แล้วก็เลื่อนมาด้านหน้ามันนิดนึงนะ นิดนึงจริงๆนะ เออทุกคนผมไม่ได้พูดเล่นนะ นิดนึงจริงๆนะ โอเค ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ จนกว่าแบบจะครบจังหวะทุกอันเลยนะ จังหวะทุกอันเลยนะ โอเค แบบนี้ นี่แบบนี้เลย นิดนึงจริงๆนะทุกคนนะ อย่าเอาออกไปเยอะ อืม แบบนี้นะ ทำไปเรื่อยๆนะ จนกว่าแบบจะครบทุกอันนะ นี่ก็จะเสร็จละ โอเค แบบนี้ นี่ รอบนี้ก็เสร็จแบบนี้เนาะ แล้วก็เลื่อนไปหลังสุดอีกที แล้วก็ mark นี่ แล้วต่อมาให้ทุกคนมาตรงไอ้สีแดงนะ ถ้าไปไอ้ตรงสีแดงแล้วให้ทุกคนอ่ะ ปรับไอ้แสงนี่ตามที่ต้องการนะ เดี๋ยวผมจะเอาสักประมาณนี้เนาะ ไม่ต้องเอาสว่างมาก โอเค ปรับเอาสักหนึ่งนะ หนึ่งนี่ก็สว่างจนเจ็บตา คิดดูดู เอาหนึ่งนะ หรือว่าเท่าไหร่ก็ได้นะ ทุกคนแบบไม่ต้องเอาเหมือนกันเลยก็ได้ เออ แบบปรับไปมั่วๆ คิดว่าตรงไหนสวยก็ตรงนั้น ประมาณนี้เนาะ อันนี้ในความคิดผมนะ แต่ว่าถ้าทุกคนจะตามผม ผมก็ไม่ว่าอะไร เออ ก็แค่แบบบอกเขาเรียกอะไรวะ แนะนำอะไรงี้ เออ ทำไมผมพูดเยอะจังวะทุกคน โอเค แค่นี้ก็จบแล้วลองมาดูกันนะ โอเค แล้วก็ค้าง โอเค นี่ แล้วก็กดเซฟไปเลยเนาะ เดี๋ยวผมปรับขนาด อ่า ความละเอียดลงนิดนึงนะทุกคนนะ เพราะว่าผมคิดว่ามือถือไม่น่าไหว แบบนี้ โอเค คลิปนี้ก็จะเพียงแค่นี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยเด้อ และอย่าลืมกดเปิดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย